เจ้าสบายดีมื้อนี้ค่อยก่สิยมาพาพี่น้องมาเบิง่งวียไประจำของเร้าส่วนว่าเอาเห็ดอย่างไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยมาพี่น้อง ประจำข้องสาดสวนก็คือตกหย่าทากหย่าเนะพี่น้อง มา,มาเบิ้ง่าเขาเซ็ดแล้วบ่ดินธรรมชาติพี่น้องมีมีมีใส่เดือนน้ำ แบบนี้คูม่มือค่มือเลยพี่น้อง ดินเนี่กำลังงามอันนี้ก็ซักมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว แบบนี้แบบใี้ทุกมือพ <c oughs> ี่น้องว่าเมื่อยป่ะแต่สำหรับเส้าส่วนแล้วเลีเล้ยงเลีเล้ยงบ่อใดเนาะจับเป็นตรร้องๆเห็ดเพรา่า้าเข้าบะเห็ดแบบนี้เข้าก็บ่มีกิน เป็นชาวสวนกับไข่แน,น่เนาะว่าได้ไปเฮ็ดงานเนาะบ่ได้เป็นลูกจ้างเนาะเอาเป็นนายของตัวเองเลวลาเขาเมือ่อยเขากะพักเนาะเวลาเาอยากกินย่างเขากะไปหาก,กินจากธรรมศาสตร์เนาะบ่ได้ซื้อก็ได้เนาะ <S <S ย่างถอยคือกันเฮ็ดไร้แน่วถอยบ่ว่าจะเป็น เ็ส่วนพักแากา็เลี่ยงกบเลี่ยงป่าเนะบางส่วนกะ่ะจะแบ่งออกไปขายนำ้ำบางส่วนกะ่ะจะแบ่งไว้กิน ไอเดียวเดี๋ยวสิผ้าบึงตอนเร็วๆเนะาะปัจจุบันนี้กะเสียมาได้ประมาณเกือบสองสัปโมงแล้วเนาะบัทันเร็วเสียแดดดีื้อนี้เนาะเจียหง่าออกญ้ายกะจะเหี่ยวเบิดเลย น้อยนึงถ้าเสียออกแบบนี้แบบอ่าถ้าฝนบประตกมันก็จะตายนะเพราะว่าเัาไ่ได้อนะเนาะไ่ได้เอาไปทิ่มเัาจะเสียทิ่มแบบบอลน,นี้เลยให้มันเป็นผุนถ้าฝนบประตกมันก็จะตายเบิดมันจะบิติดขึ้น มาเบิ่งกันว่าค่อยสิชิอาเรียบบอแต่นี้ไปหาต่อไหมยังกับประมาณสี่เมตรสี่เมตร ลอกออกแล้จังซีเนี่ยห่อกระัดถิ่นเนาะเพราะว่าไม่ให้มันติดครับเดี๋ยวเลือียายาหมอน,นี้ละค่ะสิเพยห้าห้ากินสม น้องเคยกินเนียงบ่ดแล้วแล้ววันนี้เลยค่ะพิชให้กินเนียงเ,เยววก็บตนขูกเมื่อขูมือูมือ าคุณมาทันเร็วมาทำเร็วๆเผื่อ เดี๋ยวจะิไปตั in ้งกล้องอยู่อยู่ทางน้าเนาะอ้อนไรพี่นองยังประมาณซ้ำนี้เบิ่งอาคิดแล้วบ่ อกาเริ่มน <S <S คิดนี่กะว่าซีไทยดนดนแต่ว่าคิ้ปัญยาว ก็เลยถ่ายเป็นตอนเป็นตอนเอานะ้าพี่หน่อย เสียแล้วก็แม่วาสีแล้วเสียดีอ่ะได้ที่้องเอาก็ได้เสียอีกรอบหนึ่งเป็นหอบสองนี่อันนี้หอบหนึ่งเนาะต้องไปเสียอ,อีกหอบสองจนจนถั่วมันออกดอกถ้ามันออกดอกแล้วหอบก,ก็จะไม่ได้กวนมันเพราะว่าเป็นเวลาที่มันจะออกมากริ่งมันจะ จะล้งดินเล้วก็จะบกวน บันไดแห้งหอดเริ่มเที่ยงแล้วประมาณแดดประมาณ10บสิบโมงสิบโมงกลางเวนประมาณส0บโมงประมาณสามชั่วโมงเปงามบานนี้เนะโอะมสิมเกือบเกือบสองชั่วโมงสองช่าย สามช่อ แดดมันก็จะเหี่ยวตายถ่าฝนตกมันก็จะคืนมาเดี๋ยวถ่ายตอนเลี้ยวเลยเดี๋ยวซีรีวิวให้ อันนี้ก็เสร็แล้วแล้ว,ลวนะพี่นออ้องใส่เวลาประมาณเกือบสิเข้าสามส่วโมงแดดฮอนๆ